รถที่เข้าเทียบชานชาลาทางที่1ขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาทางที่1ขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
แล้ววันนี้นะครับได้ข่าวว่า รถด่วนพิเศษทักษิณ 37 จะมี รถ พิเศษพ่วงมาด้านท้ายด้วย แล้วก็เสริมรถนอนมาเพิ่มอีก 2 คัน แล้วก็รถจัดเฉพาะอีก 1 คันนะครับ ที่พ่วงรถนอนเพิ่มแล้วก็รถจัดเฉพาะนี่ก็เป็น คณะของท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ที่จะเดินทางไปตรวจงานที่ภาคใต้ ฉะนั้นวันนี้รถด่วนพิเศษทักษิณ 37 ก็จะมีริ้วขบวนยาวเป็นพิเศษเลยครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
ช่วงนี้จากที่ขบวน 37 ก็ยาวอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีชุดรถจัดเฉพาะ มาเพิ่มเป็นรถนอนไดวูใหม่ 3 คันนะครับ แล้วก็ท้ายสุดจะเป็น รถจัดเฉพาะด้วยนะฮะ นี่ตัวสีน้ำเงินเป็นรถจัดเฉพาะที่พ่วงเพิ่มเข้ามานะครับ
พิเศษรุ่น37และส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
ทักทายกับเพื่อนหน่อยครับ โชคดีโชคดี
รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี
เป็นพนักงานรถนอนที่รู้จักกันนะครับคุณช้าง
ราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวสถานีต่อไปครับ
เนี่ยคันท้ายมีบจปปหมายเลข 2 นะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
เป็นรถจัดเฉพาะ
และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสครับสวัสดีครับ
พ่วงติดไปด้วย